Surprise, motherfucker.
I got it from my daddy. I got it from my daddy. I got it, got it.
Hey, where'd you get that body from?
I got it from my daddy.
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่ผม Hamakung นะครับ อยู่กันในเกม Stardew Valley ใน part ที่สามนะครับ โอ้ ผักก็ยังไม่ได้ซื้อมาปลูกเลยนะครับผม เดี๋ยวเอาอันนี้ขายแล้วเดี๋ยวอ่านเมลก่อนนะครับ อ่านเมลกันดีกว่า เป็นยังไงบ้างลูก แม่คิดถึงลูกมากตั้งแต่ลูกไปอยู่ที่นั่น หวังว่าชีวิตการทำฟาร์มจะเป็นไปด้วยดีนะ รักจากแม่ ปอลอ แม่ส่งคุกกี้ของโปรดลูกไปให้ด้วยนะ นี่ไงคุกกี้ นี่เก็บเก็บใส่กล่องไว้ก่อน มิกซีเนี่ยไปขายดีกว่า เกะกะลูกหูลูกตาขายไปเลย อ่า เดี๋ยววันนี้เราจะไปซื้อผลิตภัณฑ์ ติดคำนี้ละ อ่า ไปซื้อเมล็ดพันธุ์นะครับ มาปลูกกันเนาะ ก็เดี๋ยวค่อยมานับว่ากี่ต้นนะ เดี๋ยวรดน้ำอันที่มีอยู่ให้เสร็จก่อนนะครับผม ง้อวันนี้วันเกิดป้าแปมนะครับ ป้าแพมนะครับผม วันที่สิบแปด อ้าว อ๋อ ยังไม่ ยังไม่เก้าโมง โอเค เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง แล้วเราจะเข้าไปซื้อเมล็ดพันธุ์กัน สามสิบ เท่าไหร่วะ สามสิบหก ใช่ใช่ สามสิบหก เม็ดนะครับ สามสิบหก เมล็ด อ่า นั่นแหละ เข้าได้แล้ว เข้าเลย อะไรอะ cutscene อะไรอะ cutscene ครับ เดี๋ยวเราดู cutscene ไปก่อนเนาะ เอาไอโจจ้า ไอโจจามันมาอันนี้กัน <laughs> มันมาโปรโมทร้านตัวเองในร้านของคนก็เลยไปแห่ซื้อร้านโจจากันหมดเลย เพราะว่าลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะ ก็ประมาณนั้นนะครับ ปล่อยมันไปครับไอโจจาเราไม่สนใจครับ เราจะมาซื้อผลิตภัณฑ์เท่านั้น เช่นนี่ติดแต่คำว่าผลิตภัณฑ์ เราจะมาซื้ออ่า เมล็ดพันธุ์นะครับ เออ ถูกสักที มาซื้อเมล็ดพันธุ์เนาะ สามสิบหกอันใช่ไหม ขอไม่เอาถั่วแล้วกัน มัน อันเนี้ย สิบ เศษร้อยสาม ยี่สิบ ยี่สิบเก้าละ เอาแพงเลย สามสิบ เหลือหกครับเหลือหกต้น อ่าหกเมล็ดไม่ใช่หกต้น เอาอะไรเดียว เอาทิวลิปไปแล้วกัน ครบแล้วครับ โหแล้วสี่พันแปดเลย งอ สองพันจี ซื้อแม่งเลย เยสเราได้กระเป๋าช่องที่สองแล้วครับ โอเคเดี๋ยวเราไปปลูกกันเลยพอดีมากี่ป่ะเนี่ย เอามาลุนี่หว่ากูอ่านผิด ไม่ใช่อ่านผิดกูลืม <laughs> ไปจำกับเกมอีกเกมหนึ่ง ขอไม่เอ่ยแล้วกันก็คาดว่าน่าจะรู้กันแหละมากี่นะ ไปจำจากอีกเกมหนึ่งมาครับ ก็เลย ติดปากไปเลยนะครับ อ่าช่างมันเถอะเนาะ มาปลูกกันดีกว่า อืมตรงนี้เอาเป็นนี้แล้วกัน แล้วก็รดน้ำ งอ อันนี้ก็เป็นอันนี้แล้วกัน นี่ อย่างนี้ครับผม อ๋อไม่ใช่ เขาเรียกว่าการวางแผนอย่างดี อันนี้ก็อันนี้แล้วกัน โอเค นี่เอาอันนี้ ทิวลิปแล้วกันครับ นี่ จัดเรียงสวยงามเลย แล้วก็รดน้ำ เหลือสิบเก้าต้นเอ้ยสิบเก้าเมล็ดนะครับ ทำไมมันเกินวะ เกินมาสี่ สงสัยจะนับผิด สี่อันนี้ไม่ต้องเป็นปัญหา อย่างนี้เลย โอเค ก็ประมาณนี้นะ สำหรับการทำฟาร์มขั้นแรกก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ ดูซิในนี้มีอะไรบ้าง อ่า ไม่มีอะไรเลย โอเค เฮ้ย อันนี้ไปเผาได้นี่ copper อ๋อ ยังไม่มี furnace furnace ก็ต้องใช้ ยี่สิบ copper ครับ แต่ว่าวันนี้เราจะ เอ้ย เดี๋ยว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 อันนี้ไม่ได้รดน้ำ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรดกัน วันนี้ผมจะไปดูที่ บริเวณบ้านร้างสักหน่อยนะครับ ไปดู อ่า ไปดูเฉยๆอะ อยากไป โอเค รดน้ำเสร็จแล้วก็ไปกันเลย ไปกันเลย เดินไปค่อยๆเดินเนี่ยนะครับ ไปกัน ไปกัน เย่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  ตื้อตื้อตื้อ อ่ะ อ่ะ ขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปตรงนี้ อ่า ไหนวะ เฮ้ย ดี เชียร์เลยแปลไม่ออก ช่างมันครับ เราไม่สนใจพวกนี้เท่าไหร่ เราสนใจ เราสนใจเซบาสเตียนเท่านั้นนะผม ไหนดูเย่ อะไรเนี่ย นี่เรามาถึงแล้วครับผม เข้าไปเลย อืม เฮียร้อน แต่ก็ต้องทนอ่ะ อยู่ตรงไหนวะ นี่ไงนี่ไง ยังไม่มีอะไรเลย เมื่อไหร่มันจะมีที่แบบให้เราเก็บของสักทีครับ มันต้องทำยังไงอะ ต้องรอฤดูถัดไปหรือว่าอะไร อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจนะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะจ๊ะ เดินสำรวจกันดีกว่า อุ้ย เก่าๆทั้งนั้นเลย พื้นที่เก่าแก่ ปะ ออกจากตรงนี้กันดีกว่า ไปที่อื่นดีกว่า ผมว่าจะไปซื้อเมล็ดพันธุ์เพิ่ม เพราะว่าอันที่มีอยู่อาจจะไม่พอ สำหรับการประทังชีวิตเท่าไหร่ อ่า ได้นี้ด้วย เก็บไว้ เก็บไว้ เก็บไว้เยอะๆครับ เป็นการดี เก็บไว้กินเพิ่มพลังงานนะครับผม ขุดอันนี้ไม่ได้ ไปซื้อเมล็ดพันธุ์เพิ่มกันดีกว่าครับ ก็นะ เดี๋ยว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง อืม เหลืออีกพันสอง สิบเจ็ด โอ้ หมดตูดแล้วครับ ไป กลับบ้าน กลับบ้าน หมดตูดเลยนะจ๊ะ หกวันกับสิบสองวัน เดี๋ยวนะ ถ้าสิบสองวัน เดี๋ยวดูปฏิทิน โอ้ย ผู้ใหญ่บ้านบัง อย่าบังดิวะ ไม่ได้จะคุยด้วย จะดูปฏิทินเว้ย โอ้ย สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบหก อุ้ย สามสิบเป๊ะเลย เฮ้ย เรียกว่าทำคำนวณเป๊ะ ไม่ได้คำนวณเลยแหละ หยิบใส่มาเลย หยิบใส่มาเลย ไม่ได้คำนวณอะไรเลยนะ อยากปลูกก็หยิบมาเลยนะ ไม่ได้ดูเหี้ยอะไรเลย ไปปลูกกันดีกว่า เอาประมาณ อ่า ห้าคูณสี่ก็ได้ เอ้ย ไม่ใช่ตรงนี้ เอาตรงนี้ครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ สอง สาม สี่ ห้า นี่อย่างนี้ ต้องวางโครงก่อน นี่ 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 อย่างนี้แหละ เขาเรียกว่าการทำฟาร์มแบบวางแผน ต้องวางแผนทุกอย่างให้ดีครับ ผลลัพธ์ที่ออกมามันจะได้สวยงาม ก็ประมาณนี้นะ อืม อืม ทีนี้เราก็รอเก็บเกี่ยวผลผลิตอีก สักไม่กี่วันหรอกมั้งเนาะ อันนี้มาทำต่อแหละ เราก็เพิ่มมาวันนี้ สิบเอ็ดอะ เหลือสิบเอ็ดจะทำไงดี อืม เหลือสิบเอ็ดแล้ว มั่วเลยแล้วกัน สอง สาม สี่ ห้า สอง สาม สี่ ห้า อ่า หาพลังงานหมด อ่า เดี๋ยวเราอันนี้ก่อน ครับปลุกไปก่อนเหลือเท่าไหร่ก็ เดี๋ยว เหลืออีกสองครับ ยอมรับเลยว่ามัว ไปเราไปนอนได้ละ เดี๋ยวค่อยมารดน้ำพรุ่งนี้แล้วกันครับ เพราะว่าพลังงานหมดเกลี้ยงเลยตอนนี้นะ ป่ะ เข้าไปนอนกันดีกว่า พลังงานหมดเกลี้ยงเลยครับผม ตอนนี้ โทรมมาก วันนี้ดูทรุดโทรมจริงๆ วันนี้ได้มาแค่สามสิบห้าโอ้โห แลดูรันทดอะ จริงๆ รันทดมาก อุ้ย สายแล้วสายแล้วสายแล้ว วันนี้ตื่นสายมากเลยครับ แปดโมงอะ มีเมลใหม่แล้วผม เดี๋ยวอ่านเลย คุณชาวไร่ ฉันไม่ได้ขอร้องคุณ ฉันต้องการต้นกระหล่ำดอก เอ่อ อืม สุดๆ สำหรับสูตรอาหารที่อยากจะทำ เอามาให้ฉันสักอันได้ไหม โจดี้นี่ใครวะ รับไปก่อนแล้วกัน โจดี้ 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 ไหนวะ โจดี้ โจดี้นี่ใครวะ คุ้นๆน่ะ บ้านมันอยู่ไหนวะ แต่เราไม่มีไอ้ดอกมันอะ <laughs> เรา มันยังไม่โตอะ ทำไง มันคงไม่ใช่ quest รายวันหรอกมั้ง อาจจะไม่ใช่ quest รายวันก็ได้ครับ เตรียมหลอมโลหะสร้างเตาหลอม quest นี่ยังไม่ได้ทำสักอันเลย สำรวจเหมืองแร่ก็ยัง Leaf Farming Craft a Square Scope เฮียอะไรวะ อ่านไม่ออก อ๋อ ตัวนี้ครับ เฮ้ย เราก็ craft ได้แล้วนี่ อืม เยี่ยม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 อันนี้ปะแล้วก็อันนี้ นี่ เสร็จ quest แล้วครับผม แค่นี้ก็เสร็จ quest <laughs> ได้มาร้อย จี ฟรีๆนะ เอาไว้ตรงนี้ อ่า เจ๋งเจ๋งเจ๋ง เจ๋งแจ๋วประดุงประดิงประดุงไปเจ๋งแจ๋ว สัมผัสได้ถึงความแก่ของเรา หรือเปล่าวะ ไอ้ อันนี้ไม่พอเดี๋ยวไปทำต่อ อ่า ไม่ใช่ไปทำต่อไปเก็บต่อ นี่ครบละ ทำได้เลย เฮ้ยเชี่ยมใช้ไม้ด้วยนี่หว่า ไม่ได้ดูเลย ไม่เป็นไรหรอก เอาไว้ตรงไหนดี เอาไว้ตรงไหนดี ตรงนี้ก็ได้ พอพอพอเปลืองไม้เปลืองไม้ อืม วันนี้ เมื่อวานเราไม่ได้ไปหาเซบาสเตียนอะไรนี่นะ เดี๋ยววันนี้พอรดน้ำเสร็จเดี๋ยวลองไปดูวิกิดู แล้ว พอดูเสร็จแล้วก็ จะดูว่า อ่ะ จะดูว่าเซบาสเตียนเนี่ยว่างตอนไหนนะครับ แล้วเราก็จะ ไปหาเซบาเซบาสเตียนมาเซวงเซวัตเลยนะ เริ่มขี้เกียจรดน้ำแล้วสิ มันเยอะแยะไปหมดเลย รอระบบคอออฟมาจะได้ สั่งให้เพื่อนรดแทน เราจะได้ไม่ต้องรดนะครับ เราก็ไป จีบสาวของเราแล้วก็รอได้ตังค์เท่านั้นแหละ <laughs> นะ ให้เพื่อนทำหมดเลย เราก็แค่รอลงเหมืองกับมันแล้วก็ จีบสาวอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่าเราขี้เกียจรดน้ำ ถ้าจะให้ให้ปลูกก็ปลูกได้อยู่หรอก แต่เรื่องรดน้ำนี่ผมขี้เกียจมากบอกเลย แล้วถ้าเราไม่รดน้ำนี่มันจะเป็นอะไรไหม นั่นพลังงานจะหมดอีกแล้ว เดี๋ยวเรามาลดต่อแล้วกัน เราต้องไปที่นู่น เฮ้ย ไปไม่ได้ ไปไม่ได้ ทำไงดีวะ อ่า คุกกี้คุณแม่ แม่ครับ ผมขอกินเลยแล้วกันนะ กินแล้วนะ กินแล้วนะ เพื่องานในฟาร์ม ผมขอโทษครับคุณแม่ที่ผมรีบกินขนาดนี้ แต่มันจำเป็นจริงๆนะครับ ผมจำเป็นจริงๆนะครับคุณแม่ เฮ้ย กว่าจะได้ออกไปจากไร่นี่ก็ เที่ยงแล้ว เราไม่น่าตื่นสายเลย ตื่นสักแปดโมงครึ่งปะโถ เป็นเด็กไม่ดีเลยเนี่ยตื่นสายเนี่ย โอเค โอเคครับ ไปนิดเดียวครับ เราจะได้ไปดูวิกิสักที นี่ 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 เอาฮึบ ฮึบ ฮึบ อาจจะฮึบ อาจจะฮึบ โอเค เสร็จแล้ว ไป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 ด่วนเลยด่วนเลยด่วนเลย ไปดูวิกิแป๊บนึงนะครับ อ่า ตอนบ่ายสามเนี่ย เซบาสเตียนจะไปที่ซาลูนนะครับ เราก็ เดี๋ยวเราไปรอที่ซาลูนเลยแล้วกันนะ เราไปรอเซบาสเตียนที่ซาลูนเลยนะครับ สวัสดีครับผู้ใหญ่บ้าน สวัสดี นี่ แปลไม่ออกแต่อยากทัก นะครับผม บางอันก็แปลออกแต่บางอันก็แปลไม่ออกนะ ชื่อร้านเทเดียเนี่ย The Startup Saloon สวัสดีครับคุณลูกัส มีอะไรถูกๆให้ผมไหมเนี่ย อันนี้โอสามเอเนจีบ้าบอขอแตก อ่ะ ได้แค่นี้แหละครับ อ่ะ กิน กินก่อน งำงำงำ เพื่อความอยู่รอดต้องกินเท่านั้น อ่า แล้วก็รอ เอ้ย ไม่รอแล้วเฮียไปหาเลยดีกว่า ผมไปหาเซบาสเตียนเลยแล้วกัน ไปรออยู่ ตอนเซบาสเตียนออกมาก็ ออกมาพร้อมกันเลยนะครับ ปะ เก็บไปติดไม้ติดมือซะหน่อย เอาไปทำอะไรได้วะเนี่ย สวัสดีมารุ ปะ บ่ายสามแล้ว เอ้ย จะบ่ายสามแล้วครับ ไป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  เฮ้ สวัสดี มีอะไรขายมั่งเนี่ย ไว้แพงจังเลย อัปเกรดเฮาส์ ใช้ตังค์หมื่นหนึ่งแล้วก็สี่ร้อยห้าสิบไม้นะครับ อันนี้ก็ หนึ่งร้อย stone สิบเค ห้า copper bar เราก็จะเอานั้นแหละครับ แล้วก็รอเซบาสเตียนออกมาเท่านั้นแหละ สักครู่หนึ่ง อีกแค่ ยี่สิบนาที นั่นออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว เราไปรอข้างนอก ฮีรออยู่ตรงนี้แหละ รอนอกบ้านเดี๋ยว รอตรงนี้แล้วกัน ไม่กินไม่กิน ถ้ากินก็ไม่ได้พลังงาน อืม ทำไมพูดกับเขาอย่างนี้ล่ะ อะไรอะไรเกี่ยวกับอะไรไม่รู้อะไรอะไรกับฉันอะไรเนี่ยช่างมันแปลไม่ออกเว้ย ดอกทองมาก ไม่เก่งอังกฤษนะครับ <laughs> ไม่เก่งอังกฤษแต่อยากเล่นนะ แต่เสือกไม่เก่งอังกฤษ ก็ประมาณนั้น สวัสดีคนบ้า สวัสดีคนบ้า สำรวจ ตรวจบ้านหน่อยซิมีอะไรบ้างเนี่ยฮะ โอ้อะไรเนี่ย ดับไฟแม่งเลย ไม่มีอะไรเลยเนี่ยฮะ ทำไมเกมมันไม่มีอะไรเลยเนี่ยฮะ เรากลับบ้านดีกว่าครับ ได้เวลากลับบ้านกันสักที สี่โมงเย็นแล้วนะครับ เฮ้ยได้อันนี้ด้วย Leak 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 อะไรเนี่ยอันนี้อะไร Build a coop Coop นี่คืออันไหน ไอที่เลี้ยงไก่ปะ ไอเล้าไก่ปะ ก็น่าจะใช่นะ เล้าไก่นะครับ อืมกระต่ายน่าจับกินจริงๆเลย ปะกลับบ้านเรารักรออยู่ รักรออยู่นะ บ้านเรานี้มีรักรออยู่ที่บ้าน รักจากฟาร์ม ฟาร์มเรานั่นแหละ โอ้แย่แย่แย่ปะกลับบ้าน สำหรับวันนี้เนี่ยผมก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ ไว้เรามาพบกันใหม่ใน part หน้านะครับ ก็วันนี้ก็เล่นมานานมากแล้วล่ะ ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย จุ๊บๆจ้า
And I